สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสปอยหนังเรื่อง Colossal ทั้งจักรวาลเป็นของเธอค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี 2016 เรื่องราวเริ่มต้นที่กอเรีย สาวสวยสายปาร์ตี้ ที่ตกงานและกำลังมีปัญหากับแฟนหนุ่มอย่างทิม จนทิมได้ตัดสินใจบอกเลิกเธอ และไล่เธอออกจากบ้าน กอเรียจึงจำเป็นต้องย้ายออกจากนิวยอร์กกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของเธอ ซึ่งบ้านของเธอนั้นก็เหมือนจะร้างมานาน เฟอร์นิเจอร์ข้าวของภายในบ้านก็ไม่มีสักอย่าง กอเรียจึงได้ใช้เงินเก็บของเธอ ไปซื้อเตียงเป่าลม ระหว่างทางที่เธอเดินกลับ เธอก็ได้บังเอิญพบกับเพื่อนเก่าอย่างออสการ์ที่ตอนนี้เป็นเจ้าของบาร์ ออสการ์จึงได้ชวนให้เธอไปดื่มด้วยกัน กอเรียก็ตกลงไป เธอจึงได้รู้จักกับเพื่อนนักดื่มอีกสองคน คือกัสและโจ พวกเขาได้ดื่มกันไปพูดคุยกันไป จนโจได้หลงเสน่ห์ของกอเรียเข้า เขาจึงคิดจะจูบเธอ แต่กอเรียก็ไม่ยอมให้เขาจูบ แล้วกอเรียก็เดินออกจากบาร์ไป ผ่านสวนเด็กเล่น จนมาถึงบ้าน วันต่อมากอเรียก็ได้เห็นข่าว ว่ามีอสุรกายยักษ์ใหญ่ได้ตรงเข้าโจมตีกรุงโซลประเทศเกาหลี มันเป็นอสุรกายที่แปลกประหลาดมาก จู่ๆก็โผล่ออกมา และจู่ๆก็หายวับไป จนทำให้แวดวงวิทยาศาสตร์ของโลกต้องตื่นตกใจกันใหญ่ กอเรียและทุกคนก็ต่างนั่งดูข่าวนั้นอย่างสลดใจ วันต่อมาออสการ์ก็ได้นำทีวีมาให้กอเรีย เขาก็ได้พูดถึงเรื่องของสัตว์ประหลาด ว่ามันออกมาโจมตีกรุงโซลอีกแล้ว เวลาเดียวกันกับเมื่อวานและหนก่อน กอเรียก็แปลกใจว่ามีหนก่อนด้วย ออสการ์จึงได้ search ข่าวที่สัตว์ประหลาดเคยโผล่ออกมาเมื่อ 25 ปีก่อน กอเรียก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อ แล้วออสการ์ก็ได้พูดถึงเรื่องเมื่อคืนที่พวกเขาคุยกันไว้ เรื่องที่ออสการ์เสนองานให้กอเรียมาทำงานที่บาร์ของเขา ซึ่งกอเรียก็ได้ตอบตกลงเขาไปแล้ว แต่เธอก็จำไม่ได้ เพราะเมาหนักมาก กอเรียจึงได้กอดออสการ์และกล่าวขอบคุณเขาที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอ ขณะที่เธอกอดเขา เธอก็ได้เห็นข่าวสัตว์ประหลาดกำลังทำท่าทางเกาหัว ซึ่งมันคล้ายกับท่าทางที่เธอชอบทำ เธอจึงรู้สึกแปลกใจ แถมเธอยังได้เห็นท่าปาโทรศัพท์แบบเดียวกับที่เธอทำเมื่อวานด้วย เธอจึงยิ่งแปลกใจ และไป search ดูข่าวของสัตว์ประหลาดเพิ่มเติม เธอก็ได้เห็นสัตว์ประหลาดทำท่าทางแบกของแบบเดียวกับที่เธอทำอีก กอเรียจึงได้ลงมือ ตั้งใจหาข้อมูล วาดแผนที่ และเดินสำรวจสวนเด็กเล่น สถานที่ที่เธอไปมา ในวันที่สัตว์ประหลาดปรากฏตัว แล้วเธอก็ลองทดสอบ ณ เวลา 8:05 น.เดินเข้าไปในสวนเด็กเล่น ชูมือขึ้นมาหนึ่งข้าง สองข้าง จากนั้นเธอก็กลับไปเปิดดูข่าว เธอก็ได้เห็นว่า สัตว์ประหลาดตนนั้นทำท่าทางเดียวกับเธอกอเรียจึงรู้สึกช็อกมากเธอจึงได้โทรไปคุยกับทิมแต่ขณะที่เธอคุยออสการ์ก็ได้นำโซฟามาให้เธอกอเรียจึงหันมาสนใจโซฟาที่มีฟูกนอนเพราะเธอไม่ได้นอนสบายๆมาหลายวันแล้วและพวกเขาก็ไปทำงานที่บาร์หลังจากทำงานเสร็จพวกเขาก็นั่งดื่มและพูดคุยกันกอเรียจึงได้ตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟังแต่ต้องสัญญาก่อนนะว่าจะไม่เอาไปเล่าให้ใครฟังเราต้องไปที่สวนแล้วฉันจะให้คุณดูอะไรบางอย่างพวกเขาจึงได้ขับรถพากันตรงไปที่สวนเด็กเล่นเมื่อไปถึงกอเรียก็ชี้บอกให้พวกเขาไปยืนรวมกันทางนั้นและบอกให้เปิดดูเว็บไซต์ติดตามข่าวของสัตว์ประหลาดโซนแม่น้ำและเมื่อถึงเวลา 8:05 น.กอเรียก็ได้เดินเข้าไปในสนามเด็กเล่นพร้อมกับบอกให้พวกเขาดูที่หน้าจอไว้ออสการ์และเพื่อนก็งงกันใหญ่ว่ากอเรียจะให้ดูอะไรทันใดนั้นสัตว์ประหลาดก็ได้ปรากฏกายออกมากอเรียก็ขำออกมาจากนั้นเธอก็เต้นและทำท่าทางแปลกๆออสการ์และเพื่อนที่ดูหน้าจอและหันมามองกอเรียก็รู้สึกแปลกใจว่ามันเหมือนกันได้ยังไงกอเรียจึงยิ่งขำออกมาและแกล้งพวกเขาเล่นส่งจูบให้พวกเขาสัตว์ประหลาดตนนั้นก็ทำท่าทางตามเธอเป๊ะๆสักพักหนึ่งฮอก็ได้ยิง missile ใส่สัตว์ประหลาดกอเรียจึงรู้สึกเจ็บด้วยเธอจึงทำท่าทางตั้งการ์ดขึ้นมาจะต่อสู้กับเครื่องบินพวกนั้นจนเธอเผลอทำมือปัดไปโดนใส่เครื่องบินเข้าเธอจึงรู้สึกไม่ค่อยดีที่ทำร้ายคนลงไปและอยากจะกลับออกไปแต่เธอก็ดันลืมทางกลับทางที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนออสการ์ก็เดินเข้ามาคุยกับเธอทันใดนั้นโจก็ส่งเสียงตกใจออกมาจนกอเรียที่รีบหันกลับไปสะดุดขาตัวเองล้มสลบไปเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าตอนนี้เธออยู่ที่บ้านแล้วออสการ์ก็เข้ามาหากอเรียกอเรียจึงร้องไห้ฟูมฟายออกมาถามออสการ์ว่าฉันฆ่าคนไปกี่คนออสการ์ก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามนี้กอเรียจึงยิ่งสติแตกคิดจะไปมอบตัวออสการ์จึงได้รีบห้ามเธอไว้และบอกเธอว่ากอเรียมันไม่ได้เป็นแบบนั้นซะหน่อยนั่นมันไม่ใช่เรื่องเดียวที่เกิดขึ้นพร้อมกับยื่นหนังสือพิมพ์ให้เธอกอเรียก็หยิบหนังสือพิมพ์ไปอ่านจนได้เห็นพาดหัวข่าวว่ามันไม่ได้มาตัวเดียวเพราะได้มีสัตว์ประหลาดหุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่โผล่มาอีกตัวออสการ์จึงได้ชี้ไปที่รูปแล้วพูดว่าฉันว่าเจ้าตัวนี้คือฉันทั้งสองจึงมานั่งพูดคุยกันพวกเขาได้ย้อนความหลังกันว่าตอนเด็กพวกเขาทำอะไรมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้แต่ทั้งสองก็นึกไม่ออกกอเรียจึงได้เปลี่ยนเป็นพยายามคิดหาวิธีหาทางออกของเรื่องนี้จนเธอคิดออกว่าจะสื่อสารบอกทุกคนบนโลกยังไงเธอจึงได้ขอให้ออสการ์ขอให้เพื่อนเกาหลีของเขาช่วยแปลภาษาให้แล้วกอเรียก็ไปที่สวนเด็กเล่นตามเวลาปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดเธอได้เขียนข้อความเป็นภาษาเกาหลีลงบนพื้นบอกทุกคนว่าฉันเสียใจ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดมันจะไม่เกิดขึ้นอีกข่าวจะได้ถูกเผยแพร่ออกไปจนทำให้ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าสัตว์ประหลาดตนนี้เป็นฝ่ายดีกอเรียจึงรู้สึกดีขึ้นเธอจึงได้คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับโจเธอได้ขอที่อยู่โจและไปหาเขาโจจึงได้เริ่มจูบเธออีกครั้งและครั้งนี้กอเรียก็ตอบรับเขาแต่แล้ววันต่อมากอเรียก็ได้เห็นข่าวรายงานสดว่าหุ่นยนต์ยักษ์กำลังป่วนย่านธุรกิจกอเรียจึงได้ปลุกโจแล้วได้พากันไปที่สวนเด็กเล่นเมื่อไปถึงเธอก็ได้เห็นออสการ์กับกัสกำลังสนุกสนานกับการถล่มเมืองซึ่งออสการ์นั้นก็ดูจะชอบมากและเขาก็ดูเหมือนจะไม่พอใจที่เห็นโจมากับกอเรียแล้วกอเรียก็เดินเข้าไปในสวนเด็กเล่นพยายามพูดห้ามออสการ์และชี้ทางบอกให้เขาเดินออกไปแต่ออสการ์ก็ไม่ยอมทำตามกอเรียจึงได้ตบหน้าเขาทันใดนั้นเสียงโห่ร้องจากผู้ชมทางบ้านที่ดูรายงานสดกันอยู่ก็ได้ร้องดังกึกก้องขึ้นมาออสการ์จึงได้มองไปรอบๆและยอมเดินออกไปซึ่งเมื่อข่าวนี้ออกไปก็ได้มีคนนำคลิปสัตว์ประหลาดตบหน้าหุ่นยนต์ยักษ์มาทำมีมขำขันจนกลายเป็นเรื่องเฮฮากันผู้คนจึงหันมาชอบสัตว์ประหลาดและกลายมาเป็นแฟนคลับมากขึ้นแต่ออสการ์กลับเริ่มเผยให้เห็นนิสัยที่แท้จริงของเขาเมื่อเขาดื่มจนเมาเขาก็เริ่มใจร้ายใส่ทุกคนเขายังได้เหน็บแนมกัสเรื่องที่เขาเสพยาจนกัสไม่พอใจเดินออกไปแล้วออสการ์ก็บังคับให้กอเรียดื่มซึ่งกอเรียนั้นได้เลิกดื่มมาหลายวันแล้วเพราะเธอไม่อยากทำอะไรโง่ๆตอนที่เธอเมาอีกออสการ์จึงได้ขู่เธอว่าหรือจะต้องให้ฉันไปเดินลุยที่สวนอีกล่ะกอเรียจึงได้ขำออกมาพร้อมกับเดินมาหยิบเบียร์และเทมันทิ้งต่อหน้าเขาออสการ์จึงได้ตรงไปที่รถและขับรถไปที่สวนเด็กเล่นทันทีกอเรียก็รีบวิ่งตามเขาไปเมื่อถึงเวลาออสการ์ก็ได้เข้าไปในสวนเด็กเล่นกอเรียก็ได้ตามเขาไปเธอได้ตบและต่อยหน้าออสการ์ออสการ์ก็ไม่ตอบโต้อะไรเธอได้แต่ป้องกันตัวไว้จนหมดเวลาการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดโจจึงรีบบอกให้พวกเขาหยุดตีกันกอเรียก็รู้สึกโมโหมากที่ออสการ์เลือกทำแบบนี้เธอจึงได้ปากุญแจร้านใส่ออสการ์พร้อมกับบอกว่านี่กุญแจของเธอฉันจะไม่กลับไปที่บาร์แห่งซวยนั่นอีกแต่ออสการ์ก็ปาคืนใส่เธอและบอกเธอว่าเธอจะต้องไปทำงานที่บาร์ไม่งั้นพรุ่งนี้ฉันจะมาและทำลายมันให้หมดกอเรียจึงได้เถียงเขาว่างั้นฉันจะมาเตะก้นเธออีกแต่ออสการ์ก็กลับบอกว่าไม่มีทางเพราะฉันเลิกเป็นคนดีแล้วพร้อมกับผลักกอเรียล้มลงไปกอเรียจึงรู้สึกอึ้งมากเธอได้มานอนคิดถึงเรื่องราวในอดีตตอนที่ชิ้นงานแบบจำลองเกาหลีของเธอถูกลมพัดจนปลิวไปและออสการ์ก็เป็นคนพยายามจะไปเก็บคืนมาให้เธอขณะที่เธอคิดโจก็ได้มาหาเธอโจได้มากล่าวขอโทษเธอสำหรับทุกเรื่องพร้อมทั้งบอกว่าออสการ์ก็รู้สึกเสียใจ เขาจึงได้ส่งของตกแต่งบ้านพวกนี้มาให้กอเรียที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบวิ่งไปที่บ้านของออสการ์และถามเขาว่าเธอทำบ้าอะไรเนี่ยออสการ์ที่ตอนนี้ส่างเมาแล้วจึงได้บอกเธอว่าฉันละอายใจจริงๆฉันรู้สึกแย่มากที่ทำร้ายเธอฉันเสียใจเรายังเป็นเพื่อนกันอีกได้ไหมกอเรียจึงได้ขอให้เขารับปากอย่างหนึ่งว่าห้ามอยู่ที่บาร์ต่อหลังปิดร้านแล้วปิดร้านแล้วต้องกลับบ้านทันทีห้ามดื่มต่อจนดึกอีกออสการ์ก็ให้สัญญาทั้งสองจึงกลับมาดีกันเมื่อกอเรียกลับมาบ้านเธอก็ต้องแปลกใจกับของในบ้านที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงามสักพักหนึ่งทีมก็ได้โทรมาหาเธอเธอจึงได้ไปหาเขาเพราะทีมได้มาทำงานในเมืองที่กอเรียอยู่ทีมก็บ่นกอเรียออกมาชุดใหญ่เรื่องที่เธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่บาร์เขายังได้บ่นเรื่องที่กอเรียเคยทำตัวไม่ดีอีกหลายอย่างจนกอเรียรู้สึกแย่ขอตัวกลับแต่ทีมก็กล่าวขอโทษเธอที่เขาทำตัวงี่เง่าแบบนี้ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้วแล้วเขาก็ได้ขอร้องขอให้เขาได้ไปส่งเธอที่บาร์กอเรียก็ยอมให้เขาไปส่งเมื่อไปถึงกอเรียก็ได้แนะนำออสการ์ให้ทีมรู้จักออสการ์ก็ชวนทีมคุยจนเขาได้พูดถึงเรื่องการทำเรื่องทะลึ่งตึงตังในร้านท่าทีของออสการ์ก็เริ่มแปลกไปเขายังได้เดินไปหยิบพลุลูกใหญ่ออกมาจุดภายในร้านจนกอเรียกับทีมต้องรีบหลบทีมจึงต่อว่าออสการ์ออกมาว่านี่คุณบ้าไปแล้วไปเร็วกอเรียออสการ์จึงบอกเขาว่าฉันแค่ทำเรื่องทะลึ่งตึงตังที่สุดในบาร์รู้ไหมว่าทำไมยังไงซะกอเรียก็จะไม่กลับไปกับนายกอเรียจึงได้เข้าใจในการกระทำของออสการ์ทีมจึงได้หันมาพูดความจริงกับกอเรียว่าที่จริงแล้วผมไม่ได้มาประชุมงานผมมาหาคุณผมโกหกผมเสียใจแล้วเขาก็เดินออกไปกอเรียจึงรู้สึกเสียใจและยิ่งคิดหนักเมื่อกอเรียเดินกลับมาบ้านเธอก็ต้องตกใจอีกครั้งเพราะออสการ์ได้นั่งรอเธออยู่ในบ้านออสการ์นั้นตั้งใจจะมาเฝ้ากอเรียไม่ให้เธอโทรกลับไปหาแฟนเก่ากอเรียจึงพูดออกมาว่าเธอเป็นบ้าไปแล้วออสการ์แล้วกอเรียก็ได้นึกถึงเรื่องในวัยเด็กอีกครั้งตอนที่เธอเดินตามออสการ์ไปเก็บชิ้นงานของเธอแต่แล้วเธอกลับได้เห็นเรื่องที่เธอไม่คาดคิดออสการ์ได้วางผลงานเธอลงและเหยียบย่ำผลงานของเธอจนพังเละหมดเธอจึงรู้สึกโกรธมากทันใดนั้นสายฟ้าก็ค่อยๆเชื่อมต่อลงมาที่หัวของกอเรียพร้อมกับการปรากฏกายของสัตว์ประหลาดยักษ์ใหญ่ซึ่งสายฟ้าก็ได้ผ่าลงมาที่หัวของออสการ์ด้วยและทั้งสองก็มีของเล่นสัตว์ประหลาดและหุ่นยนต์อยู่ข้างกายกอเรียจึงจำเรื่องราวทั้งหมดได้เธอจึงได้โทรไปหาทิมและบอกว่าจะกลับไปกับเขาทันใดนั้นเสียงไซเรนส่งสัญญาณบอกถึงการมาของสัตว์ประหลาดก็ดังขึ้นออสการ์จึงยิ้มบอกมากอเรียก็รู้ได้ทันทีว่า เขาต้องไปที่สวนแน่ๆ เธอจึงได้ขัดขวางเขาทุกทางจนบ้านพังเละแต่ออสการ์ก็ออกไปจนได้กอเรียจะได้ชิงวิ่งไปที่สวนเด็กเล่นก่อนหน้าเขาเมื่อไปถึงทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันแต่คราวนี้ออสการ์ได้ต่อยหน้ากอเรียอย่างจังจนเธอล้มลงไปแล้วออสการ์ก็พูดออกมาว่าเธอจะกลับไปก็ได้แต่ทุกเช้าที่เธอไม่มามันจะแหลกแบบนี้พร้อมกับเดินเหยียบย่ำไปทั่วบริเวณนั้นกอเรียจึงร้องไห้ออกมาอย่างโศกเศร้าจากนั้นกอเรียก็กลับมาบ้านเธอได้คิดอย่างหนักว่าจะทำยังไงต่อดีจนเธอเกิดไอเดียแล้วเธอก็ออกเดินทางตรงไปยังกรุงโซลประเทศเกาหลีและเมื่อเสียงไซเรนดังส่งสัญญาณออสการ์ก็เดินเข้าไปในสวนหุ่นยนต์ยักษ์ก็ปรากฏกายออกมากลางเมืองผู้คนจึงต่างแตกตื่นและวิ่งหนีกันใหญ่ส่วนกอเรียเธอได้ทำตรงกันข้ามกับคนอื่นเธอได้เดินตรงเข้าไปหาหุ่นยนต์ยักษ์ทันใดนั้นพื้นดินที่ออสการ์อยู่ก็เริ่มสั่นไหวออสการ์ก็รู้สึกงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นสักพักหนึ่งเขาก็ได้เห็นสัตว์ประหลาดของกอเรียเดินตรงมาหาเขาเขาจึงเห็นท่าไม่ดีและรีบวิ่งหนีแต่กอเรียก็จับเขาไว้ได้ทันเธอได้ยกเขาขึ้นมาและคำรามใส่เขาออสการ์ก็ร้องไห้ออกมาอย่างหวาดกลัวและขอร้องให้เธอปล่อยเขาแต่กอเรียก็ไม่ยอมทำตามเหวี่ยงเขาทิ้งไปอย่างสุดแรงแล้วสัตว์ประหลาดก็สลายหายไปพร้อมกับสวนเด็กเล่นก็ถูกทำลายผู้คนจึงโห่ร้องดีใจกันใหญ่ออกมาร่วมยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้กอเรียก็รู้สึกเศร้าเล็กน้อยที่มันจบลงแบบนี้แล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่อง Colossal ทั้งจักรวาลเป็นของเธอเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย